วันนี้เราพาเพื่อนๆมากินสุกี้ตี๋น้อย สาขารามอินทรากมเก้า เดอะแอเรีย สายต้มอย่างเราตอนดึกๆ ค่ำคืนอันหนาวเหน็บหนาวหรือเปล่ากรุงเทพมหานคร ก็ต้องเป็นสุกี้ตี๋น้อย เดี๋ยวนี้เขามีหลายสาขาแล้วนะ เปิดดึกปกติแล้วจ้า ไม่ใช่ช่วงโควิด เรามากินไกลหน่อยนะ สาขารามอินทรากมเก้า เนี่ยดูจากอาการก็คือหนาวนะ ฉันหนาวอยู่คนเดียว แฟนฉันไม่หนาว ที่จอดรถกว้างขวาง มีร้านอาหารมากมาย แต่เรามาดึกแล้วนะ ก็คือเหลือแค่สุกี้ตี๋น้อย อร่อยไม่อั้น สิบเก้า บาท เอ้ย สองร้อยสิบเก้า บาท บวกน้ำอีกก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทประมาณนี้ ถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ประมาณนี้เลยนะ ต่อคน ของก็ให้เลือกประมาณนี้ เพื่อนๆก็คงไม่ต้องให้ฉันพูดมาก เพราะว่าฉันว่าเพื่อนๆก็คงกินบ่อย แต่ฉันจะมารีวิวสาขากมเก้า รามอินทรากมเก้า เดอะแอเรีย นี้ ว่าการบริการสถานที่ตั้งที่จอดรถ แล้วก็หน้าตา ผัก เนื้อหมู การบริการเนี่ยเป็นยังไง แต่เสียดายนะจ๊ะ ที่นี่ไม่มีไอติม แฟนฉันก็คือสายบุฟเฟ่ไอติมอยู่แล้ว อันเนี้ยสาขานี้มีของทอดก็ยังดีที่มีของทอดนะ ของทอดเขาก็เติมตลอด แล้วก็มีน้ำสับปะรดพริกเกลือด้วยที่สำคัญ ฉันมากินสาขานี้เพราะว่าฉันเพิ่งกลับจากโรงพยาบาล แล้วมันก็อยู่ใกล้ที่สุด จะกินข้าวร้านอื่นก็มันไม่อิ่ม แฟนฉันไม่อิ่ม อากาศมันหนาว ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว หนาวสามวัน ฉันก็เลยพามากินสุกี้ตี๋น้อย นึกถึงชาบูต้องนึกถึงสุกี้ตี๋น้อยยามค่ำคืน ชุดทำงานของฉันก็ยังอยู่ เพราะว่าฉันไปหาหมอมาเนี่ย น้ำก็เยอะไปไหน ทั้งชา ทั้งอะไรก็ไม่รู้ แต่แฟนฉันก็อยากกินอะไรที่มันแบบอิ่มๆ อิ่มๆ จุกๆ แล้วก็อะไรที่มันต้มๆ สายย่างต้องพักไว้ก่อนปิ้งย่างนะ เนี่ยบรรยากาศที่จอดรถนะ ขอบอกว่าที่จอดรถเนี่ยคือมันกว้างมาก และที่สำคัญนะ ฉันเล็งร้านอื่นไว้แล้วนะว่ามาที่นี่ต้องร้านอื่นด้วย เพราะว่าที่ร้าน เพราะในโซนเนี้ยเขาเป็นโซนร้านอาหาร มีร้านขายยา มีร้านชาบู มีร้านราเมง มีร้านขนมปัง ชาไข่มุก ก่อนอื่นเลย เราก็ไม่พ้นการกินไข่ไก่ ฉันกับแฟนเหมือนกันอย่างหนึ่งคือไม่ ไม่กินชีสอะ กินได้นะ แต่ไม่ค่อยชอบ เวลากินชาบูกินชีสอย่างเงี้ย จะ จะกินชีสต่อเมื่อไปกินปิ้งย่าง คนเราก็จะมีสูตรการกินสุกี้ตี๋น้อยไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ของฉันเนี่ยดูจาก TikTok ดูจาก YouTube ว่ามันจะต้องกินอย่างนู้น มันจะต้องกินอย่างนี้ ไม่มีจริงจ้ะ ถึงเวลาก็คือต้มต้มต้มทีเดียว แล้วก็กินจ้วงจ้วงจ้วงเลย ส่วนฉันก็ basic ปลาหมึกกรอบแมงกะพรุน แล้วก็เต้าหู้ไข่ ส่วนแฟนฉันก็สามชั้นไซส์ L ไปเลยจ้า สามถาด เน้นไปเลยจ้า ส่วนลูกชิ้นก็อย่างละถาดอย่างละถาดไปเบาๆ ฉันไม่ต้องสงสัยกับแฟนฉันคือชาบูไม่มีผักจ้า ไม่มีผัก ถ้ามีผักก็คงผักบุ้ง basic ไม่มีเลย ผักไม่มีเลย มีแต่สามชั้น สามชั้น love เลยของแฟนฉัน ส่วนฉันเหรอ ตีน้อยต้องยกให้ปลาหมึกกรอบกับแมงกะพรุน เนี่ย สามชั้นยั่วๆ แต่ฉันเนี่ยไม่ไหวนะ เพราะว่ามันเยอะเกิน เนี่ยก็ทยอยตักมาให้แฟนฉันและ เริ่มเริ่ม เริ่มตักมาให้แฟนฉันแล้ว เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันแบบเลี่ยนเกินไปนะ ดีนะ ฉันไม่ได้กินร่วมด้วย แล้วก็เบรกแฟนไว้ด้วยนะ แฟนฉันจะเอาสามชั้นอีกถาดหนึ่งไซส์ L ฉันเลยสั่งไซส์ M มาให้ เอา basic ไปก่อน ส่วนของทอดก็ตัดตักมารอบสองแล้ว เพราะว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆเลย เราก็ชอบซะด้วยสิ แล้วก็น้ำ Slurpee พริกเกลือ แก้วเดียวพอ เพราะว่ากินไม่เคยหมด ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปถ่ายที่ไหน ติดตามช่องเรากะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ